อ้ามเก่งมากเลยอ้าว อืม ก่อน อ่า ลูกอ่า นี่นะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลิซ่ากันขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวใส่แป้งก่อนเนาะ โอเคพอละปล่อยก่อนปล่อยก่อน คนเก่งปล่อยก่อน โอ้คุยคุยเพิ่งตื่นเหรอคะฮะเพิ่งตื่นเหรอคะตื่นก็ขี้เลยเหรอคะฮะ ไหน ใครขี้เอ่ยฮะ เดี๋ยวอยู่เฉยๆเดี๋ยวเลอะเทอะ ขอดูหน่อยสิ โอ้โห ขี้รถ ขี้รถลิซ่าโอ้ยขี้อุ่นมากลิซ่าเอ้ย เอาเสื้อมาให้หน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อให้ลิซ่าหน่อย อยู่เฉย โอ้ยเดียวแป๊บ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 เดียวอ่ะกอด อ่ะนี่ผ้าไม่จับเสื้อผ้าผืนนี้ อ่ะงั้นขอเสื้อนะขอเสื้อนะจับผ้าแล้วขอเสื้อนะคะโอเคเก่งมากหลอกล่อลิงนี่มัน เหนื่อยจริงๆเลยหนึ่งสองสามอู้ เก่งมากอ่ะใส่แขนก่อนใส่แขนเนาะอ่ะครั้งนี้ขอผ้า ขอผ้าขอผ้า ขอผ้าเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือมาจับข้างนี้แทน อ่ะ จับข้างนี้แล้วข้างนี้ปล่อยนะ อ๋อ ปล่อยแป๊บนึงเดี๋ยวใส่แขนก่อนไงใส่แขนก่อนใส่แขนก่อนนะ โอเค เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเสร็จแล้วเนี่ยถ้าลิซ่าเป็นเด็กดีก็เปลี่ยนแป๊บเดียวเองอ่ะข้างนี้ติดกระดุมขอติดกระดุมก่อนนะ อย่าหนีบขาเลยถ้าจะหนีบขาแล้วใส่กางเกงยังไงอะฮะ <laughs> เป็นอะไรเป็นอะไรไม่ต้องขาไม่ต้องหนีบแพมเพิร์ส <laughs> เฮ้ยลิซ่าเอ้ย อ่ะ ขา ทำไมต้องทำขาอย่างนี้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ไงเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เรียบร้อยเก่งมากใครเอ่ยเก่งที่สุดยกมือขึ้นไม่ยอมปล่อยผ้าใครเก่งที่สุดกอดผ้าไว้ <laughs> เก่งไหมคนเก่งเก่งหรือเปล่าฮะคนเก่งเก่งหรือเปล่าเก่งหรือเปล่าเก่งหรือเปล่าเสร็จแล้วเนี่ยไปเสร็จแล้ววิตายแล้วลืมแต่ว่าทาไปแล้วนี่หว่าปกติต้องทามาหาหิงด้วยนะคะแต่ว่าเมื่อกี้ทาไปแล้วก่อนที่เขาจะขี้ก็ยังไม่ต้องทาเดี๋ยวค่อยทาเนาะเดี๋ยวค่อยทาเนาะ กอดผ้าไม่ปล่อยเลยดูดิ ลิซ่าขอผ้าแบ่งเบลเล่ได้ไหมนะ จะแบ่งผ้าเบลเล่ได้ไหมนะ ไม่มีผ้านี่อยู่ไม่ได้นะคะกรีดร้องได้ไหมไม่ยอมไม่ยอมไม่ได้ ห้ามแย่งผ้าเด็ดขาดแต่ต้องมีผ้าตลอดเวลาเก่งเลิศคนเก่งไปจบ
1, 2, 3.
หน้าใหญ่มาก